ไม่ใช่ละขนาดในขนาดใน เฟซบุ๊ก เห็นไหมเห็นแกแกโพสต์ด่าอาจารย์เทคนิคด้วยกันไหมล่ะ เข้าไปอ่านดิอะไรว่ามึงเป็นอาจารย์ด้วยกันมึงทะเลาะกันที่ผายอะไรเนี่ย
มันเป็นนิสัยส่วนตัว
อารมณ์รุนแรงนะบ้าง
เขาบอก
อาจารย์ผมไปดูว่า
อายุป่านนี้แล้วมันต้องนิ่งแล้วเนาะ มันมัวทะเลาะกับคนอื่นชาวบ้านเขาบอกไหว
เหมือนกลายว่าเด็ก
โอ้เอาเรื่องกันนะว่าไปอะ เอาเรื่องกันนะ ผมเข้าไปล็อก
ตะหมงนะ
เอ
อตะหมงก็เป็นอย่างนี้แหละ
ผมเข้าไปล็อกสองทีไม่ยอมไม่ไม่หยุดอ่ะเข้าไปล็อก
พี่ไม่อันนั้นเลยพี่ดันหลังไว้
พี่เดือนบอกพี่เดือนล็อกข้างหลัง
พี่เดือนกำลังแหวก
ล็อกผม
ดันหลังไว้
ผมล็อกตานั้นไม่ดิ
ผมเดินมาทำเลย
เออพี่เดือนวิ่งมาแล้วดันหลังอาจารย์หมงไว้อย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์หยุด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 
ผมเข้าไปล็อกเลยแม่
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้
วิ่งมาต่อยผมก็ได้ผลักมันออกไปทีนี้เขาห้ามออกไปมันไม่หยุดมันวิ่งอ้อมมาจะมาล่อผม
เออผมล็อกผมล็อกไว้
มันวิ่งอ้อมมาก็นี่ไงมันวิ่งอ้อมมาข้างหลังนี่ไงพี่เดือนก็เลยโดดใส่
เออพี่เดือนมาข้างหลังผมเนี่ยพี่เดือนมันมาไหนไม่รู้
มึงไม่เห็นพี่เดือนมันอยู่หลังตู้
เฮ้ย
เออหลังตู้มาข้างหลังผมเลยผม
เห็นปีออกมาจากข้างสนามให้พี่เดินอยู่
มันไม่หยุดเรื่องเรื่องบอกให้หยุด
ปีออกมาปีออกมาวิ่งเข้าใส่เลย
ล็อกไปหันไป
แล้วกะว่ามีปัญหากรรมการจะนั้นเหลือแบบเหลืองเหลืองอะไรเงี้ยทั้งคู่ไง
พี่เดือนผมล็อกตาที่ เออที่ต่อย
อะไรว่าแก
ล็อกไปไว้เลยไม่ยอมเลยล็อกล็อกล็อกได้ปล่อยเลยไม่ยอมล็อกเป็นตัวของ ยอมเลยผมว่าเดี๋ยวซื้อนม
มันเยอะ
กรรมการก็โอ้โห
ไม่จบแล้วที่ที่เล่นอะไรผม
ทำไงล่ะทำไงล่ะ
มันต้องดูว่าคนเนี่ย
ไอ้ลูกว่าเข้าไปประกบถ้าจะเอาลูกโทษอ่ะ
ก็เรากะเหลี่ยมนั้นอยู่แล้วไง
เมื่อไหร่
มันฟาวแล้วก็รู้แล้วกะเหลี่ยมนั้นแต่นี่แม่งมันเกินไปที่แบบ
ต้องบอกอาจารย์หน่วยหน่วยเอ้ยคนไหนมารยาทไม่ดีไม่ต้องเอามาเล่นหรอก แพ้ชนะมันไม่สำคัญหรอกไอ้ของแค่นี้
หมงอยู่ไม่อยู่ใกล้นะอยู่
ไม่มันมันมัน
จังหวะเร็วเข้าไม่ทันอ่าถ้าอยู่ใกล้ๆอะโดน
ไม่ทีแรกอะมันอยู่ทางฝั่งไอ้นี่ก่อน
มันโลไป
หนีทางทบกับไอ้นี่มันโลไปนู้นเพราะไอ้ให้เด็กเบอร์สี่สิบมาประกบพอทบชิปลูกแรกทะลุเพราะผมเช็ดประตูมันออกมาเร็วลูกนั้นเลยไม่ดีพอลูกสองไล่ก็บีบเลย
เนี่ย
พี่ทำเลยเหลี่ยมมันตีเข้าเลย
เออเข้าถึงเขา
เอ้า สัญญาณดู
เราพี่ตุ๊กก็ทำได้
เออ
แต่ถ้าขาดตัว
ไม่ชนเสาเอาไม่ได้เข้า
มันจะมาได้หรอ
วิ่งเข้าลึกไปหน่อย
เออหน่อยลูกสองได้ได้ได้เฉยก่อน
มาพอดีเลยเนี่ยห้าหนึ่งแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ครับ
มาจะเป็นก่อน
น่าจะมาหกโมงเย็น
เอาตัวเล็กมาก่อนเร็ว
เขายังไม่ลงโปรแกรมให้อ่ะแต่
อายุน้อยมาเป็นลิงก่อนเนี่ยตัวนี้นะมุมนี้
เนี่ยถือท้ายเว้ย
ห้าสิบชิงอีกยังไงอย่างนั้น
อ๋อเจ็ดแปดไม่มี
เอาบอลลูกนึงไปเล่นก่อน
อัดฉีดอีก
เพราะว่า
ใส่หมดห้าลังแน่เลยอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยเทพนี่หว่า
นายกเขาโคตรดีใจเลยบอกเข้ารอบรองสองทีมนายกนี่ไม่รู้ว่าชิงนะ แต่เมื่อคืนแต่เมื่อคืนพี่โตบอกแล้วนายกผมขอโทษ
เทพโพงามไหม
ไม่เป็นไร
เทพเทียนชัย
เทพนะเขาก็เต็มที่ตุ๊กแล้ว
หากลวยไปดิกลวยอยู่ไหนเนี่ย
เก่งไงโอ้โห
เดี๋ยวมาจัดการก่อน
เก่งมากใช่ไหม
วางกลวยวางอะไรให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวลิงก็มาแล้วลิง ผมผมผมลิง
แต่บอกไอเดบอกไอเดมันเตะขวาข้างเดียว
ไอ้ลูกนั้นผมผมไปทันลูกที่แกกระชากลูกที่สองผมผมทัน
ดีปิดขายขามนะปิดขายขามเสมอจิบหายกันมึงเอ้ยไม่เหนื่อยอยู่เนี่ย
ไม่ได้แล้วรอด
รอ
ไม่ได้
ก่อน
ลูกนั้นน่ะทุบมันน่าจะหมดแรงถ้าเป็นตุ้มสามมันตุ้มตบให้
อย่าออกนอกเส้นนะ
ให้ ไอ้นั่นเลย
ตั้งแต่แรกเลยไม่ต้องเลี้ยง
เออไม่ต้องเลี้ยง
บอลูกลูกนั้นผมที่ทบหลุดไปอ่ะ
ลงไปลงมาไง
เออพี่โดน
กลับวิ่งหลอกไปวิ่งดึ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 งทบตบ
แต่ถ้าลูกนั้นน่ะถ้าทบไปให้มันก่อนนะที่ว่าผมไม่คือเลยผมไม่เอียงมาซ้ายไส้แตกแน่ลูกนั้นน่ะเชื่อพี่ตรงไหมเพราะมันมันเดี่ยวไง
เออมันเหนื่อยจัง
แต่ทำไมแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ย
เหนื่อยเออเหนื่อยชิบหาย
อ๋อว่ากูจริงนะ
เหนื่อยอย่างวะเนี่ย
ตอนแรกก็เล่นสบาย
เออเล่นแต่สบายอยู่
สบายเหรอว่าทีแรกตอนที่พี่ตุ๊กอยู่มึงเหนื่อยกว่านี้นะ
เหนื่อยตรงนี้เหนื่อยอยู่วะเนี่ยเหนื่อยอ๋อไอ้คนน้อยว่ะ
ลูกนั้นน่ะ ที่มันโล้ไปที่บอกว่ามึงไม่ดูมึงไม่ดูคนน่ะแม่งสองคนเลยที่มันเตะ
เออ
ถ้ามันคิดตัดมาโอ้โหมันสองคนเลย ลูกแรกอะลูกตอนนั้นนำอยู่สองนำอยู่
โอ้โหก็ไม่ได้ต้องวอร์มก่อน
วอร์มแล้วเหงื่อตึงแล้ว
ต้องวอร์มก่อนพี่ปู
ดีได้เล่นทุกคนครับพี่ยกเว้นพี่เดือน กูบอกให้แกลงไปแต่ว่าไม่ต้องลงก็ลงไปทวงเวลา
เออ
ไปเปลี่ยนไอ้ เปลี่ยนเอาแล้วก็ไอ้คามออกมาเป็นผู้เล่นทวงเวลาไปดิไม่เป็นไรจะหมดแล้ว
โดนแล้วได้ยินเสียง เดี๋ยวผมปรับกล้องให้ก่อน
เอาเกี้ยวลงไปยังโดนบอลเลยแก้ว
บอลหนักลงไปเปลี่ยนทวงเวลา
เออเหนื่อยเขาเลย
โดนยิงเอง
แล้วไม่เหลือเลยเยี่ยม
เดินยิง
ลูกท้ายไม่ยิงหรอกเขาแรก
เดี๋ยวอะไรมันหมุนจน
นี่อะไรหน่วย
อะไรมันหมุนจน
หัวไอ้ตูด
เอ้ยตรงนี้
ไม่แล้วเราหลับตานึกภาพทีมแต่ละทีมแบบสำเพ็งตกใช่ไหมไอ้แต่ถ้าว่าไขว้กับไอ้ง้อไอ้ง้อมันลงขัดมันไขว้กับสายเรานะแบ่งคู่อ่ะใช่ไหมสลับกันนะวัวเสร็จคู่ ผมไม่ได้หรอกทีมเราไอ้ไอ้ต้มน้องมึงเช้ามึงซื้อของอ่ะโอ้พี่เข้าจริงอ่ะเอ้ยมันต้องเก่งแล้วก็เฮงด้วยเว้ยคนธรรมดาเฉย
คุยเรื่องแม่เลยแม่เที่ยวมันไม่กลับเลยเลย สิบวันแล้ว
ไปฝนตกติดน้ำท่วมอ่ะมึง
ได้เหรอ
เออ น้ำท่วมมึงจะไปทำไม
ไปกับป้าไปกับน้องสาว บอลอย่างนี้เขาชิงเฉย เออนั่นแหละไม่ทันอยู่นะ
แพ้มันจะมันดีเลยไอ้เกมพี่แน่
แพ้แพ้เพื่อชนะด้วย แล้วเนี่ยคนที่ไม่เห็นไปอ่ะ ตัวเนี้ยเลทสี่สิบห้าบาท
สตาฟสตาฟ
อ๋อสตาฟ
เกม
สวัสดีครับ
โอ้บอลตลกนี่หว่า
ไปอ่ะ
บอลตลกบอลตลก
ที่พาลูกชายไปล่าฝัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
ไปนาเลียงนาเลียงก็ไปคุยกับนายกนายกว่า โอ้เสียงก็แอแออยู่มันพี่หน้าไม่น้อยจัดแล้วว่ะเรียกหา
รองเท้าใส่รองเท้า
บอกนะ
นายก
ที่ไหน
นาเลียง
ใส่รองเท้า
วันนี้มันมีคนมาเตะ
ผมคนละสาย
เขาบอกเขาบอกว่า
นายกเลยนายกประชานายกหม่องเลย
เออลำโพง
ตา
เออลำโพงแอแอให้ตังก็ให้แล้ว
ใครทำ
ไม่จัดตรงกับเป็นเรียง
อ๋อ ไอ้งานนั้นว่าไงงานงานที่ว่า
มีงานของของไทย
ฟังเสียงแอแอเก่ง
เขานัดเล่นกัน
ผมรู้แล้วใครจัดด้วยไอ้ น้องชายอดีตประธานสภา
ห้าที
แกเลยบอกว่า
ไอ้เจดไอ้เจดไอ้นี่มัน
ตังก็ให้ไปหมดแล้วดูเสียง เปลี่ยนไป
ฟังแกบนขนาดพี่ดาแม่งเป็นสท ยัง จะหนีไปอเมริกาแล้ว
ทำไมเขาไม่ให้ใบแดงเลยที่อาจารย์นั้นวะ อาจารย์รัตติตุ๊กเยอะคือเตะตั้งตั้งแต่ติ
เขามาให้คู่ไงไล่ออกทั้งคู่เลย
ใช่ตอนนี้ บอลนี่
ตอนนี้เตะไม่ได้แล้วมันไม่เป่าด้วยไม่ให้เล่นต่อด้วยเฮียยืนเฉยนี่นะนี่ถึงดาบนะมึงอะไรเนี่ยเฮียเตะตั้งสามสี่ดอก
ข้างหลังเลยป้านผมยังเห็น
เป่าอยู่เด้ไม่เล่นต่อเฉยก่อน
ปล่อย
ไม่หยุดเลย สองสั้นแม่งเลย
เฉย
ลงแล้วเห็นศอกอยู่แล้วที่แพ้ดูแล้วนะ ศอกเขาใส่หน้าเขาหรือเปล่า
โอ้ยเล่นอะไรออก โอ้ยเบื่อเลยเขาตายเส้นอยู่มันออกยังไง
เออถ้าศอกต้องแตกแล้ว
ทำไมไม่จัดการ
ตบตบวิ่งไปอยู่ฝั่งนู้นก็แย่เลยตบ อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ริมขวานู่น
อาจารย์หมงวิ่ง
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
หลังไว้ไงพี่เดือนกำลังแหวกอยู่เพื่อนถ้า ถ้าแหวกมาได้นะเสร็จเด็ก
ที่เดินมันจริงจริงนะ
โอ้
โหดมากเลยนะ
โหชิบหาย
มันไม่เลิกเรื่องเรื่องมันไม่เลิก
ใส่เก่าเรื่องเขา
มันจะวิ่งเอาทีนี้เราก็ผลักเราก็ไม่ยุ่งแล้วเฉยนะ
อ้อมอ้อมเดินโอ้อ้อม
อ้อมมาทีนี้อ้อมอ้อมมาทางเนี้ยเดือนไม่โดดใส่เลย
เราก็นึกว่าแกแกกำลังเมาเมาตีนไก่
โอ้แกแกได้อยู่ในซุ้มเลยเนาะ
อยู่ข้างหลังเลย
เห็นแกวิ่งวนอยู่นะแรก
ลำโพงเดือนโดดข้ามลำโพงเลยดูในคลิปเนี่ย
โอ้นะครับ
แต่ว่าอัมเนี่ยงอนแบบทำเสียง
แกออกจากกลุ่มเลย
เข้าแล้วไอ้ไอ้เติ้ลเข้าแล้วบอกเราโทรผมโทรแล้วโทรแต่เช้าแล้วบอกยังไม่เข้าไปก่อนขอพักก่อน ทำให้ชื่อเสียงเสียบอกไม่หรอกเขาก็เห็นอยู่
หลังสำนักพุทธบอกแก้วต้องตรวจสอบไอ้ไอ้ไอ้อะไร
เขาไม่เลยนะพี่ยุทธไม่
อะไรนะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะโรคโรคจิตโรคอะไรพวกเนี้ยโรคเขาเรียกโรคโรคโรคประสาทอะโรคอะไรเนี่ย
จิตเวช
เออ
อยู่เฉยๆก็ดีนะ แต่เวลา
ประสาทมาเล่นบอล
อาจารย์โอนี่ดีกว่า
คุยผมไม่คุยสบายสบาย
อาจารย์
แต่ก่อนไม่เคยเตะบอลเตะบอลครับทีนี้พอมาเตะบอลจังหวัดมันเปลี่ยนเลย
ง้างขายกขาให้มันเป็นจังหวะหน่อยไม่ต้องไปกินอย่างนั้นเออ
เราก็ไม่ได้ว่ามันละลายพฤติกรรมมันอาจจะเป็นเฮ้ยกูติดตัวจังหวัดแล้วอะไรเงี้ยอยู่ก็เลยประมาณนี้หรือเปล่า
ชอบมันโยนทุกวัน
ก็นี่ไงที่มันเตะจังหวัดแล้วไปไปเข้าหลังพี่สัตว์เห็นพี่สัตว์ออกเอาแล้วก็ออกไปคุม
บอลลูกคู่นี้เป็นลิง
เราก็ไม่รู้เราก็โพสแบบไม่รู้ไงแล้วไอ้ถ้ากูไม่พูดมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าคือให้รู้ว่าคนที่เราไปเล่นมันจะเป็นอย่างนี้คนเล่นทีมก็เสียหายไอ้จริงไหมเฮ้ยไก่มาเว้ยไก่มาเว้ย
โดนเหรอ
โดนที่จานไม่ทันตาของคุณตามาแล้ว
อะไรห้าโมง
เขาเปิดทางกันชัด
เปิด
ได้มาเล่นตีนก็ได้พี่มาเล่นตีนได้แล้ว
นักรักบี้นักรักบี้
มาวอร์มตั้งแต่วัน
แต่ทำนักรักบี้นักรักบี้เก่าบอลยิงไกลไม่ได้แดกหรอกธรรมดาที่ไหนมันเซ็ตโคตรเก่ง
ไม่เป็นคนหัวทำไมลูก
บอลสำนักพุทธเขาแพ้เนี่ยลงแล้วเขาไม่มีตัวครับ
มาสิ
เขายิงไกลอย่างเดียว
เขาไม่เอาเตี้ยลงเขาวางทิ้งไอ้เตี้ยลงหน้าเราหน้าเราเตรียมเก็บกลางเลย
แค่ดูเลยเขาเห็นไหม
เขาบอลรับเนี่ย
เขายิงไกลอย่างเดียวหลุดแทนที่กระชากแม่งยิงเลยเรียบร้อยบอกแล้ว
โดนหัวไหมลูก
ยิงไกล
ก็เขาบอก
เข้าทีหลังเขาไม่ใช่เหรอ
นี่เขาบอกโดนเฉียดเขาบอกโดนหนักเต็ม
เอาโดน
คือมันทำงานอยู่ไอ้พัฒนาคน
มาไหมอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเด้อ
เขาไม่รู้บอกลูกน้องแดงบอกลูกน้องแดงเขาบอกเล่นในสำนักพุทธนี่แหละเราบอกไม่รู้บอกดีเคยเล่นกับสุระมาก่อนอยู่วังโป่ง
น่าจะคนที่เดินเข้ามาขอโทษเลย
เราบอกไม่เป็นไรเราก็ไม่รู้น่าจะเป็นลูกน้องแดงนี่แหละแต่เขารู้
ถ้าถ้าเกเร
ลงมาเลย
ผมอะเล่นทุกแมตช์ที่เล่นอะเกเรไม่ต้องเอามาเล่น
ก็จะมีเรื่องกับ
เด็กไปสองรอบแล้วเนี่ย
เด็กมาสองรอบแต่ผมอายุเยอะกว่า
เขามีสายเดือน
โยเข้าแล้วออก
ไม่ไม่ไม่ต้อง โยมาแล้ว
กรรมการยาว
มันต้องลูกต้องออกก่อน
เตือนแต่ของคนแล้ว
คนคนเตะระหว่างขาถูกไหมรอบ
นะมันต้องเตือนมันไม่ใช่บอลเด็กใช่ไหม
ไอ้นี่สองทีก็ไม่เป่า
ถ้าเป็นบอลประชาชนจะต่อยกันแล้วนี่แหละไม่ยอมกันหรอก
โอ้ย
ใส่เอาสอบยันอีก
เหมือนกันเลยดิหวดหมดเลยใครมาแก้
เอาเนี่ยแล้วปากเตะออก
เป็นตุ๊กก็เป็นตุ๊กกัน
ได้เล่นบอลอย่างเดียว
อ๋อนี่เตะ
ใครมาแก้หวดหมดเลย
แล้วอย่างที่คุณนั่นบอกว่าคือเราข้างบนเป็นคอบอลแล้วเอาฟาว เพราะว่าเราก็บอกว่าไอ้คนเอาฟาวฟาวก็เตะก่อนแต่นั่นคนไม่เตะไอ้คนนี้ที่มันปล่อยให้มันยืนข้างพี่ตุ๊กเห็นแล้วตุ๊กที่มันแทงกันปุ๊บดีดตึ้งเลยเรามอง
แล้วเราเห็นผมวิ่งไหมพี่โดนไอ้หัวแกตั้งกล้องดูด้วยเรื่องหัวเนี่ย
มีโลกก่อนแล้วเป็นหมาเลยทีนี้แม่งก็ไหลพลาดเสีย ไหวใกล้
น่าจะโดนสั่งห้ามแล้ว
โอ้ยไปขนาดไหนเรื่องกันอะไรเงี้ยบอกว่าไอ้เด็กเขาไม่โอ้ยคนแก่
ขยับหาจังหวะอย่ายืนนิ่งนะตรงนั้นน่ะเออว่ามันเป็นเองน่าเกลียด
มันไม่น่าเกลียดหรอกพี่โดนจะไปแทงผม
มาแก้นะ
เอาเลยเอาเลย
คนนี่กลัวศอกก่อน
ไอ้เฮ้ยเอาเลยล็อกที่เอาเลยล็อกเอาเลยโยเสร็จด้านในด้านในโยจากที่พี่ไหมเลยเฮ้ยเอาไปก็ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกออกก็ประท้วงเอา
ตายเลยอะไรไม่ได้พูดอะไรเลยโย
ขยับหาจังหวะยืน
สามสาม
สามนี่ไงเขาทำแล้ว
นี่สนามมันก็มีแข่งนะ
ประชาชน
เอาไปเอาไป
มีเด็กด้วย
พ่อลูกเลยกู
ยืนนี่มันถูกจังหวะธรรมัดทแมง
ดูลูกพี่ไหม
ที่ตก
ไปแล้ว
ตกแล้ว
เลี้ยง
ดีอ่ะตกแล้ว
ด้านไงน้องเขาอยู่ไปจ่ายเขาไหนก็ก็เดี๋ยวต้องแก้บนนี่เนี่ยเข้ารอบสองทีม
โดนฟรีคิกทั้งนั้นเลยแม่งยิงครึ่งสนามอ่ะ
แพ้รอบอะไรรอบ
รอบแปด
แข่งรอบสี่
เอ้ยน้องโทษนะเตะมือเตะไปหลังโอ้โหต่อไปยังไม่โดนต่อไปต่อไปยังไม่โดนไก่ว่าไก่พูดแน่แทงบอลแทงบอลตีแขนตีแขน
โดนขาบอลขึ้นต่ำกว่าแขน
เอาเลยโอ้โห
แพงนะ
เฮ้ย
มีวงเท่าไหร่
เฮ้ยได้
ร้อยเรียบร้อย
สองร้อยสี่สิบเจ็ดนี่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้สี่ร้อยยี่สิบ
เตะดีเตะดีคู่พัน
เออหนังก็แตกไป
ลองซื้อมาใส่ดู
ยี่ห้อไม่ดังไง
โอ้โหขี้ไม่ล้วน อาจารย์สอนบอลเมาใจใหญ่นะจากตาม แจกเสื้อเขาจะถ้าเป็นแชมป์เสื้อขาย
บานบานดูแต่ว่ามันจะ นิ้วชี้มันจะยาวแล้วไง
นี่เราจะซื้อสายสปริงคู่ ห้าร้อยกว่าบาท ไปไม่ได้ มันก็ไปไม่ได้แล้ว
เขาสูง
ออกไหมออกไหมชัดเจนนะ
มันหมดลูก
ชัดเจนออกบอลนอกเส้นเลย
เหมือนเดิมอะผมก็ต้องดึงเขาล่อให้มันลอยลอยมาเหมือนเขตโทษถ้าเรายืนต่ำก็คือเขตโทษเขาเคลียร์ได้เลย
วงเนี่ย
ยืนปุ๊บ เหมือนเดิมอะ ผมได้บอลแต่ผมว่ายังไม่ขยับอะผมแบบผมจะเพื่อนเพื่อนผมก็อ้อมอ้อมตัวตัวริมขวาอ้อมหลังเพราะว่าผมพยายามต้องมองครบไง ถ้าผมเพื่อนออกมาหรือเข้าไปในไอ้นี่เซนเตอร์ก็จะลังเลแต่ผมว่าผมจะอ้อมหลังเข้าไปในเขตโทษมันไม่กล้าทำฟาวล์แล้ว ถ้าจ่ายได้ก็ได้อะใช่ไหมล่ะ เป็นที่ไว้ประกาศประกาศบอลอย่างเดียวไม่กล้าไม่กล้าเตะผมว่าเป็นเขตโทษอะ
ตามน้ำตามน้
ผมจะลงก่อนเนี่ย
ำโอ้ย
ให้เป็น นี่ก่อนนะ
เดินเลย
ให้ผมเปลี่ยนลงหลังก็จะได้ง่าย เพราะว่าเขาไวไง ถ้าหมดเด็ดลง
โอ้โห
จะช้า
เขาหมดแรงกันแล้วกันนะ
อะไรนะตบเลยนะ ถ้าประท้วงนี่ต้องส่งทีมนะ
เหี้ยวะ
ไวว่ะ
เหี้ย
ประท้วงถุงเท้าแดง
ประท้วงถุงเท้าแดงห้าสิบปีเงินที่หาย กบด่าข้ามฝั่งมาเลย
หลายทีเลย
โอ้โหดีอย่างงี้
คิดได้ไงประท้วงห้าสิบ
ถ้าถุงเท้าขาวลงมาเกินเนี่ย
เออไม่ต้องเล่นหรอกว่าอย่างงี้พวกเหี้ยอะไรนักหนา
เรียบร้อยแล้วทีนี้คนนี้ละมันกี่ครั้งแล้วมา
ไม่เป็นไรหลานหลานโอ้ย
ไม่ใช่ไปวันนี้หัวก็มา
โอ้
ป๋าเสียงป๋าเสียง
นะพุทธอ่ะ
ผมรอฟัง
มามามา
หลานเล่นไป
มานี่อย่าเพิ่งออก
หลานเหนื่อยไหมถ้าไม่เหนื่อยเป็นนานๆหน่อยลูก
เออเก่งมาก
ไอ้ไอ้ไอ้พุทธก็โอ้โห
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
พรุ่งนี้ไปเอาเอา เอาผ้าพันคอสีสีเหลืองกับหมวกสีฟ้ามาให้
ได้เงินรางวัลเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองเขาเขายังไม่
ไปลูกจับให้ใหญ่เกินสามทีลูกเอาสองทีพอ
สายละห้ากับสายละสี่
โยโย่ไปเลยโย
สองพัน เก้าสองสิบแปด
โอ้โหเกือบเลยพี่ตัว ขามาทำไมอ่ะ
เราก็เล่นไม่กดดัน เข้าถึงรอบนี้
ปล่อยทำไม
ถ้าปล่อยผมเป็นเลยเมื่อกี้
เล่นเราเล่นเหมือนซ้อมอ่ะ แต่ถามว่าใจอ่ะ เต็มร้อยทุกคนอ่ะ
โยเราไปขอที่เทปไหนมาดูเต็มๆมีไหม เขาว่าโยเล่นสุดยอดตั้งแต่เมื่อวานมั้งครับ ดูเลยดู
นี่ก็อยู่ที่อาจารย์อูละเนี่ย อย่าเล่นมากนะโอ้พรุ่งนี้ไม่มีแรงเด้อ
แก
มวยใหม่ต้องเดี๋ยว
เรียบร้อย
แต่ว่าเราไปเอาใจใกล้
ทำยังไงเอาบอลลงอ่ะไปเอาบอลลงอ่ะ ทำยังไง ดูดูลุงเขาน่ะ
เล่นอยู่เมืองไม่เคยได้เข้าชิงเลยอ่ะอย่างเงี้ยตกรอบอย่างเดียวเลย พอไม่ได้เอพีเข้าชิงเลย
มันฉายฉายแสงออกเลย
สายแสงวาบวาบเลยใช่ไหมใช่
หน่วยงานอบต
กระสือนี่
อย่าเอาอย่างดิ
วันนี้เหรอ
น่าจะวันนี้
มันรู้มัน
พัฒนา
รู้มันจะจ่ายไปทางไหนอ่ะ
นักเตะยอดเยี่ยมทั้งทัวร์นาเมนต์
โย
สามรายการเลย
สามรายการเข้าชิงหมดเลย
เออตวัดไม่โดนอยู่ เขานะ
เพราะว่าได้โย
ถ้าไม่ได้มันไล่นั่นนะ
เฮ้ย
บอกคันนี้ก็บอกว่าเล่นเหมือนตอนที่มึงป่วยอ่ะ
เคยยิงไล่
กำลังดีกูไม่ต้องเรียน
ควายอ่ะควายผิด
ไก่เอ้ยให้บอล
ควายผิด
พี่เขา
เล่นทีมประจำแต่น้องมันมันเล่นไม่ได้เพราะว่าน้องมันชอบชอบปวด
ใส่ห้อยอยู่นะโอ้โหได้
ของเราไม่เคยด่าเลยเนาะ
นี่ไง ดูบอลอ่ะไงดูบอลอ่ะที่ผายหลานแล้ว
โอ้ยถ้าพี่เข้าไปเอาบอลนะขอขาด
พี่ต้องเอาบอลหนึ่ง
โอ้โห
จะฝ่ายตรงข้ามด่าเอง
ต้องศึกษาวิชาหน่อยเห็นไหม
โอ้โหเราไม่มีอะไรกดดัน
วิชา
ยิงทีพี่พีเตอร์เริ่มบ่นกันแล้วอ่ะ
ให้เขาให้เขา
แต่ตีเสมอได้จนหมดเวลา
ดูลุงตุ๊ก หันมองเงี้ยหันมองหันมองด้านหลังแล้ว
ห้าบาทสิบบาทออกออกเร็วออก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 
โอ้ห้าบาทสิบบาท
ออกไป
ของเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราเล่นประจำแต่เสียเปรียบตรงแรง แรงมันจะเร็วกว่า
เราจะไม่เท่ามาแล้ว
มัน
มันมันรวมทีมกันมา เราคัดตัวแต่เราเนี่ยเราคนในเล่นด้วยกัน
เราต้องกดดัน ผมก็เล่นแล้ว
เอ้า
<laughs>
มาโวโลก็ไม่มีทีมเล่นนะ ไม่รู้ว่า
เนี่ยเขาจะเล่นเขาจะเล่นกับสำนักพุทธไง
เออใช่
ยังไงระบบทีมเวิร์ก
อ่าราชภัฏเลยเขา แต่ปีแล้วเขาเอาเล่นไอ้สามหวานเขาเอา
มามา เส้นเลยกดเส้นแล้วเห็นชัดเจนเลย มันบอลมันมีคู่มาแล้ว เห็นชัดเจนมัน
มันหลังลงมาเล่นแล้ว
เข้าไปแล้ว
หมดเลย
เข้าสามรุ่น
ก็จะเอาแต่ออกไม่ช่วยเขาเลยอ่ะ
รุ่นเลยนะป๋า
เข้าเข้ารอบสามรุ่นแล้วเนี่ยเข้ารอบสี่สามรุ่นเลย
เดี๋ยว แข่งเสร็จนัดฉลองก็ช่วยมาตั้ง
โอ้เกินไปแล้วเตะไหวไหมป๋า
โอ้ยมนุษย์เหล็กมนุษย์เหล็ก
ป๋าวิ่งเลย
ต่อไปไม่ออกมันออกต่อยอยู่
สนามเนี่ยวอร์มตัว
เออ
คืนไม่แดงอยู่นะ ตายไกล เฮ้ย เฮ้ย ถ้าจัดคำเขาไม่ไหวจะไปเลย
โอ้โห
โดนไม่ออกหรือโดน
ยังยัง
เมื่อจะไม่ไป
ไปเป็นยังไม่ออก เป็นยังไม่ออก
ไปไข่จะแดกเลยโอ้โห
เออเล่นแบบที่เป็นไข้นี่แหละดี